กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางสาวพิมพ์ณัชญา หวลระลึก ตำแหน่งครูคศหนึ่ง โรงเรียนวัดกอกยายชา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง วันนี้ขอนำเสนอผลวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ระดับปฐมวัย สำหรับครูผู้สอน ชื่อผลงาน การส่งเสริมวัฒนธรรมการไหว้สำหรับเด็กปฐมวัย โดยใช้กิจกรรม หนูน้อยมารยาทงาม โรงเรียนวัดกอกยายชา ตั้งอยู่ตำบลเนินพระ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงประถมศึกษา เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น ห้าร้อยห้าสิบสาม คน โรงเรียนวัดกอกยายชา ได้ตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยในปัจจุบัน ที่มีการรับเอาวัฒนธรรมจากต่างประเทศเข้ามาจำนวนมาก โดยเฉพาะการทักทายกัน ซึ่งเด็กที่เป็นเยาวชนเกิดการคล้อยตามวัฒนธรรมที่ไม่เหมาะสม ส่งผลให้เกิดกิริยามารยาทที่ขาดความอ่อนน้อม และขาดการแสดงความเคารพต่อผู้อาวุโส จากความสำคัญและที่มาของปัญหาดังกล่าว ทำให้โรงเรียนวัดกอกยายชา จึงเห็นควรจัดกิจกรรมการไหว้เพื่อทักทายกันของเด็ก เพื่อสร้างความตระหนักปลูกฝังคุณธรรมด้านการไหว้ อันเป็นการส่งสัญญาณแห่งมิตรภาพ และเป็นวัฒนธรรมที่ดีงามของชาติ โดยทางโรงเรียนได้เน้นให้เด็กได้แสดงออกการทำความเคารพต่างๆด้วยการไหว้ ซึ่งเป็นมารยาทไทยที่เป็นวัฒนธรรมของการทักทาย โดยได้จัดกิจกรรม น้องไหว้พี่ ศิษย์ไหว้ครู ขึ้นในตอนเช้าของทุกๆวันหลังจากกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ ข้าพเจ้าในนามของครูที่สอนระดับชั้นปฐมวัย ได้เล็งเห็นความสำคัญของการไหว้ จึงอยากส่งเสริมให้เด็กระดับชั้นปฐมวัย มีวัฒนธรรมการไหว้ที่ดีงามและถูกต้อง จึงได้คิดวิธีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในเรื่องของการไหว้ให้กับเด็กระดับชั้นปฐมวัย โดยข้าพเจ้าได้มีการจัดกิจกรรมการไหว้ในชั่วโมงโฮมรูม ใช้ชื่อกิจกรรมว่า หนูน้อยมารยาทงาม จุดประสงค์ของกิจกรรมหนูน้อยมารยาทงามคือ เพื่อให้เด็กปฐมวัยรู้จักการไหว้ การทำความเคารพเมื่อพบปะผู้ใหญ่ เพื่อให้เด็กปฐมวัยมีมารยาทในการอยู่ร่วมกัน และเป็นการส่งเสริมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงามให้แก่เด็ก และอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย กิจกรรมหนูน้อยมารยาทงาม เป็นการเน้นให้เด็กได้ฝึกการไหว้ที่สามารถนำไปปฏิบัติใช้ได้จริง และปฏิบัติใช้ในทุกๆวัน โดยมีขั้นตอนการดำเนินกิจกรรมดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง คือ ฝึกให้เด็กๆได้เน้นการไหว้ที่เป็นไหว้ผู้ที่อยู่ในระดับเดียวกัน หรือไหว้เพื่อนนั่นเอง สอง เป็นการไหว้ผู้ที่มีอายุมากกว่า เช่น พี่ สาม เป็นการไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ เช่น คุณครู หรือคุณพ่อคุณแม่นั่นเอง หลังจากที่ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมหนูน้อยมารยาทงาม เป็นเวลาประมาณ สอง เดือน สิ่งที่ข้าพเจ้าพบเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงก็คือ เด็กได้รับคำชมจากผู้บริหารโรงเรียนและคณะครู เด็กยิ้มแย้มทักทาย และมีมารยาทในการไหว้ต่อผู้ใหญ่ที่เข้ามาในโรงเรียน เด็กมีพัฒนาการในเรื่องมารยาทของการไหว้ การทำความเคารพเมื่อพบปะผู้หลักผู้ใหญ่ และมีมารยาทในการอยู่ร่วมกันมากยิ่งขึ้นตามลำดับ